สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ ผ้าถุง ผ้าถุงแบบป้าย ผ้าถุงแบบป้ายนะคะ แบบระบุไซส์นะคะ คุณลูกค้าค่ะแจ้งรอบเอว แจ้งรอบเอวสะโพกความยาวที่ต้องการเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ เหมือนผ้าผืนนี้นะคะ ลายแพรวา ลายแพรวาสีชมพูบานเย็นนะคะ ลายแพรวาสีชมพูบานเย็นนะคะ คุณลูกค้านะนี่ค่ะ อ่าเป็นแบบป้ายติดตะขอ เป็นแบบป้ายติดตะขอนะคะอ่าผืนนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งเลยว่า เอว ยี่สิบเก้า สามสิบ เอว ยี่สิบเก้า สามสิบ ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้วนะคะ คุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะ ด้านในจะแบ่งเป็นสามส่วนแบบนี้ ด้านในจะแบ่งเป็นสามส่วนแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาดูด้านนอกจ้านี่ค่ะ สีชมพูบานเย็น สีชมพูบานเย็นนะคะ คุณลูกค้าขาลายแพรวาจ้านี่ค่ะ แบ่งเป็นสามส่วน แบ่งเป็นสามส่วนแบบนี้ใช่ไหมคะ บริเวณตรงกลางจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ปิดสะโพกตรงนี้นะคะจะเป็นแผ่นหลัง จะเป็นแผ่นหลังนะคะ คุณลูกค้าคะเอวยี่สิบเก้า สามสิบอ้าวเรียบร้อยค่ะ ติดเลยค่ะ ติดตะขอตัวแรกค่ะ ติดตะขอตัวแรกนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เอวยี่สิบเก้า สามสิบ เป็นเอวนุ่มเองนะนี่ค่ะ นุ่มใส่เอวนะคะยี่สิบเก้า สามสิบ ความยาวอยู่ที่สามสิบห้านิ้วเห็นไหมติดตะขอชุดแรกเรียบร้อย ติดตะขอชุดแรกเรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าค่ะจากนั้นนะคะ ป้ายมาด้าน ป้ายป้ายมานะคะ ป้ายมาก็จะมาเจอนี่ตะขออีกหนึ่งชุดอยู่ทางด้านนี้ คุณลูกค้าใส่ได้เลยนี่ค่ะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ราคาพิเศษ ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้านะคะ สามารถเลือกผ้าได้เลย สามารถเลือกสีผ้าได้เลยนะคะ มีหลากหลายสีให้เลือกให้ช็อปมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีชมพูบานเย็นค่ะ ถ้าชอบผืนนี้นะคะ สั่งตัดได้เลยนะคะ สั่งตัดได้เลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายลายแพรวา ผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถนะคะซักเครื่องได้ ซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ และที่สำคัญนะรีดง่ายมากๆ รีดง่ายมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ผืนนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ได้เลยนะคะ รับผืนนี้แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ ผ้าถุงลายแพรวา ผ้าถุงลายแพรวาสีชมพูบานเย็นค่ะ คุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบาย ใส่ง่ายใส่สบายมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้านะที่แบบว่า ผืนนี้คือยืนใส่ยืนใส่แบบยืนใส่แบบง่ายๆเลยนะ คุณลูกค้าค่ะยืนใส่แบบง่ายๆเลยแบบที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะนุ่มใส่ให้ดูเลยเนี่ยค่ะคุณพี่คะใส่ง่ายมากเนาะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าถุงที่ใส่ง่ายที่สุดในโลกละทรงนี้เลยค่ะ นุ่มคิดมาแล้วนุ่มคิดนุ่มทุกอย่างแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะคือแบบว่าเนาะเราอยากใส่ผ้าไทยเราก็อยากใส่อะไรที่มันใส่ง่ายๆสบายๆแล้วสวย แล้วสวยแล้วใส่งานใส่ใช้งานได้จริงใส่ออกงานได้นะคะ คุณลูกค้าขาเหมือนผ้าผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมเนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเข้าเอวเข้าสะโพกเนาะคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยใส่เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่แจ้งได้เลยนะคะนุ่มใส่นะคะอ่าเซตนี้เนาะที่ที่นุ่มตัดมาเนี่ยก็จะเป็นเอวยี่สิบเก้า สามสิบสะโพกนะคะสะโพกอยู่ที่สะโพกอยู่ที่สามสิบแปดสะโพกอยู่ที่สามสิบแปดแล้วความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบห้านิ้วความยาวผ้าถุงอยู่ที่สามสิบห้านิ้วก็จะตกตรงนี้ค่ะตรงตรงอ่าเขาเรียกอะไรตรงตะตุ่มเนาะตรงตะตุ่มพอดีนะคะคุณลูกค้านะเนี่ยค่ะรับผืนนี้ชอบผืนนี้นะคะคุณลูกค้านะแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะผ้าถุง ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะสีชมพู สีชมพูบานเย็นนะคะลายแพรวาจากคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะผ้าแพรวามีหลากหลายสีมีสิบสีเลยล่ะมีสิบสีให้คุณลูกค้าเลือกช็อปได้เลยนะคะคุณลูกค้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยแล้วเข้าชมคลิปย้อนหลังได้เลยเข้าชมคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะเพราะว่าทางร้านของเรานะคะจะมีนะคะสีผ้าทั้งสิบเฉดสีให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปเลยเนาะสั่งตัดได้เลยค่ะสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะก่อนสั่งตัดคุณลูกค้านะคะหนึ่งนะคะจำก่อนนะคะว่าเป็นลายอะไรหนึ่งที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ อี พี นี้นะลายแพรวาลายแพรวาสีชมพูบานเย็นนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจำแบบนี้นะคะหรือว่าจดใส่กระดาษไว้นะเวลาคุณลูกค้าโทรหานุ่มนะคะคุณลูกค้าจะได้พูดถูกนะแล้วก็อย่างที่สองก็คือเตรียมไว้เลยคือรอบเอวสะโพกความยาวคุณลูกค้าเตรียมไว้ได้เลยนะคะเตรียมรายละเอียดตรงนี้ไว้ให้นุ่มนะเดี๋ยวนุ่มจะได้ทำให้นะคะจะได้ตัดให้แล้วก็คุณลูกค้านะคะสั่งตัดคุณลูกค้าก็จะได้ใส่ได้พอดีใส่ได้พอดีนะคะคุณจะได้คุณลูกค้าจะได้มีผ้าถุงสวยๆคุณลูกค้าจะได้มีผ้าถุงลายไทยสวยๆไว้ใส่เข้าพรรษาปีนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะจะได้ทันนะจะได้ทันนะคะใส่กับเสื้อขาวเสื้ออะไรก็ได้ค่ะใส่ได้หลากหลายสีเลยนะเห็นไหมเนี่ยนุ่มใส่เนี่ยมันจะมีดอกอยู่มันจะมีดอกสีอยู่ดอกสีฟ้าอะไรเงี้ยค่ะนุ่มใส่กับเสื้อสีน้ำเงินก็สวยเห็นไหมคุณลูกค้านะคะสามารถไป adapt ใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีมากๆนะคะหลากหลายสีมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาสวมใส่ได้เลยสวมใส่งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆได้เลยค่ะคุณลูกค้าขานี่ค่ะ เนาะชื่นชอบผืนนี้นะคะชื่นชอบผืนนี้นะคะคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะเนี่ยค่ะสวยๆอย่างนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะราคาดีราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะคุณลูกค้าขาจากปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะได้ในอัดผ้ากาวอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทั่วไทยเลยค่ะคุณลูกค้าขามานะมาตัดมาตัดผ้าถุงมาตัดผ้าถุงผืนแรกนะคะมาตัดผ้าถุงผืนแรกนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณลูกค้าค่ะเราจะได้ตัดกันไปยาวๆเลยเนาะไม่ว่าจะมีผ้ารุ่นไหนแบบไหนอะไรยังไงมานะคะคุณลูกค้าส่งผ้ามาส่งผ้ามาให้ทางร้านเราตัดได้นะคะเพราะว่าทางร้านเรารับบริการนะคะตัดผ้าถุงรับตัดเสื้อนะคุณลูกค้าค่ะเสื้อก็จะเป็นเหมือนที่นุ่มสวมใส่ทั้งหมดเหมือนที่นุ่มสวมใส่ทั้งหมดเลยนะคะทรงต่างๆที่คุณลูกค้าได้เห็นได้ชมเนาะในทุกๆวันเลยนะคะคุณลูกค้านะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะคุณลูกค้านะแล้วเจอกันใหม่นะคะคุณลูกค้าจ๋าสวัสดีค่ะ